สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแยกเสียงออกจากวิดีโอหรือคลิปนะครับนะครับ เป็นการแยกเสียงออกมาเลย ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปปรับแต่งเสียงหรือว่าลบเสียง จะเอาแต่วิดีโอหรือว่าจะลบวิดีโอทิ้งเอาแต่เสียงไว้ก็ได้นะครับนะครับ วิธีนี้ก็ผมก็จะใช้ตัวแอป CapCut นะครับ ก็จะเป็นตัวฟรีนะครับ มันก็จะมีเสียเงินมั่ง แต่ถ้าเราเล่นตัวฟรีเนี่ย มันก็จะใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่ไม่มีการปิดกั้นนะครับ แต่ว่าจะใช้เอฟเฟกต์อะไรได้น้อยลงหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ในการแนะนำนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ครับ คราวนี้อพอเราเข้ามาหน้านี้แล้วเราให้เราคลิกที่ตรงกรรไกรนะคำว่าแก้ไขนี่นะครับ กรรไกรข้างล่างนะครับ แก้ไขนะครับ อันนี้มันเราจะมาที่ตัวโปรเจกต์ใหม่ ที่โปรเจกต์ใหม่นะครับอันนี้จะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับคราวนี้วิธีการแยกเสียงนะครับ วิธีการแยกที่เราจะแยกเสียงเนี่ยนะครับ ก็ให้เราแตะที่ตัววิดีโอนะครับ แตะที่ตรงเนื้อไอ้ตรงแถบวิดีโอเนี่ยนะจะทำไปดูอีกทีนะครับแตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วแถบข้างล่างนี้ให้เราเลื่อนครับ เลื่อนหาคำว่าแยกเสียงนะครับ นี่ครับแยกเสียงเจอแล้วนะครับ นี่นะครับแยกเสียงนะครับ แยกเสียงคราวนี้เราก็กดลงไปเลย ให้โปรแกรมเขาประมวลสักครู่นึงครับ นี่ครับแยกเสียงออกมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็คือเสียงที่แยกออกมานะครับ นี่คือเสียงที่แยกออกมานะครับ ถ้าเราถ้าเราต้องการเอาเนื้อเอาเอาแต่เนื้อวิดีโอนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ปิดเสียงนี้ หรือว่าถ้าเราปิดเสียงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการเอาเสียงออกไปเลยเนี่ย พอแยกเสียงออกมาแล้วเสร็จแล้วเราก็ delete ไปได้เลย เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ฟังดูนะครับ มันก็จะไม่มีเสียงแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นการแยกเสียงออกไปนะครับ ถ้าเราต้องการเอากลับมาเหมือนเดิมแล้วก็คลิกตัวตัวนี้นะครับ อัพดูนี่นะครับ มันก็จะกลับมาเสียงก็จะกลับมานะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเอาวิดีโอทิ้งนะครับ เราก็คลิกตรงวิดีโอนี้แล้วเราก็ delete ไปนะครับใครที่สร้าง CapCut หรือว่ายังไม่มีนี่ก็แนะนำให้ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งได้นะครับ ย้ำว่าฟรีแล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่าง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำลูกเล่นลูกเล่นไอตัวไอตัว CapCut นี้ต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ